ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการดวงดี 12 ราศีครับ ดวง 12 ราศีหลังดาวตรีเทพย้ายนะครับ ตั้งแต่หลังพฤษภามาแล้วเนี่ยนะครับ ดาวตรีเทพคือพฤหัสดาวเสาร์ราหูย้ายไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ทำให้ทุกราศีมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นะครับทางด้านดีและด้านร้ายเนื่องจากดาวโคจรวิปริตผิดปกติเดินข้ามราศีแล้วกลับไปกลับมาทั้งเสาร์กับ ดาวพฤหัสเนี่ยนะครับ ทั้งดาวพุธด้วยนะครับช่วงที่ผ่านมา ก็ไปดูกันนะครับ ราศีต่อไปเป็นราศีมีน หรือลัคนาราศีมีนตรงนี้นะครับ ใช้ได้ทั้งลัคนาและราศีนะครับ ผู้ที่เกิดราศีมีนก็ฟังประกอบกันได้นะครับ แม่นเหมือนกันนะครับ ใครบอกว่าไม่แม่น ผมรับประกันว่าแม่นนะครับ ทายราศีมีนทายยังไงก็ไม่ผิดนะ ถ้าใครทายราศีมีนไม่แม่น ผมก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วนะครับ ถ้าดาวอาทิตย์อยู่ที่ราศีมีนเนี่ยนะครับ ส่วนลัคนานะ ส่วนดวงจอเนี่ยบางคนอาจจะตรงบางคนไม่ตรงแม่นมากแม่นน้อยขึ้นอยู่กับวันเดือนปีเกิดแต่ละคนด้วยนะครับ บางคนลัคนาเดียวกัน แต่เกิดคนละวันกันทักษะบางคนดาวเสาร์เปลี่ยนมาเป็นสีบางคนดาวเสาร์เป็นกาลีเนี่ยนะครับ ผลก็กลับตรงกันข้ามเหมือนกันนะครับ หรือดาวเสาร์เดิมใครเป็นเกษตรมหาอุดมาจากราชาโชคจรมาเป็นสีเนี่ยจะโชคดีมากนะครับ ทั้งเสาร์ทั้งพฤหัสราหูนะครับ แต่ในทางตรงข้ามกันนะครับ เสาร์พฤหัสราหู อยู่อริมรณวินาศจรเป็นกาลีนี่ก็หนักทีเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นการดูดวงต้องดูให้รอบทิศรอบด้านนะครับ อยู่องค์ประกอบปัจจัยหลายๆอย่างนะครับ เราดูแบบภาพรวมแบบนี้ก็ขอให้ฟังหูไว้หูนะครับ แม้แต่คลิปผมก็เช่นเดียวกันนะครับ อะไรที่ทายว่าดีก็ไม่ใช่ ว่าจะดีเสมอไปนะครับ บางคนเอา กลับมาเป็นตรงกันข้ามก็ได้นะครับ อย่างที่ผมยกตัวอย่างนะครับ แค่ทักษานะครับ ดาวจรมาเป็นสีกับกาลีคนละเรื่องกันเลยนะครับ หนังคนละม้วนนะ เพราะฉะนั้นก็ถ้าจะให้ชัวร์ก็เชิญเข้าไปฟังคลิปเก่าที่ผมทำเรื่องดาวพฤหัสดาวเสาร์ราหูย้ายราศีนะครับ ทางด้านเสาเดิมดีเสา ดาวเดิมดีเป็นยังไง ดาวจรดีเป็นยังไงนะครับ หรือดาวเดิมเสีย ดาวจรเสียเป็นยังไงนะครับ จะทำให้การดูดวงถูกต้องแม่นยำมากขึ้น และจะเข้าใจดวงตัวเองมากขึ้นนะครับ ไม่ใช่ไปฟังแต่หมอดู YouTube อย่างเดียวนะครับ <laughs> เขาไม่รู้ว่าทักษะดาวตัวไหนเป็นสีเป็นกาลีเขาพูด ไปโดยภาพรวมนะครับ ก็ บางคนอาจจะตรงไม่ตรงเป็นเรื่องธรรมดานะครับ ไปดูดาวใหญ่นะครับ ดาวพฤหัสดาวเจ้าเรือนลัคนาและเจ้าเรือนกัมมะลัคนาคือดาวประจำตัวดาวตนุรักษ์นะครับดาวประจำราศีกัมมะแปลว่าการงานธุรกิจการงานนะครับ จรอยู่เรือนพันธุได้ปทุมเกณฑ์นะครับ นอกจากนี้ได้อัมพุเกณฑ์อัมพุพ้นจุงแจ้งสี่สถานพุทธศุกร์ชีวาวานชีวาวานเจาะนะชีวาวานคือดาวพฤหัสนะครับ ก็ทำให้โชคดีนะครับ ได้ทั้งปทุมเกณฑ์ได้ทั้งอัมพุเกณฑ์และอัมพุอุดมเกณฑ์อุดมเกณฑ์ก็แปลว่าดวงเศรษฐีนะครับ โอเคก็ถือว่าดาวพฤหัสยังให้คุณนะครับดาวตนุรักษ์จรอยู่ พันธุมีเกณฑ์จะได้บ้านได้รถได้ที่ดินหรือได้ทรัพย์สินได้ธุรกิจการงานเข้ามานะครับเล็งเรือนกัมมะก็ทำให้การงานขยับขยายตัวได้ดีขึ้นนะครับ และมีช่วงหนึ่งที่ดาวพฤหัส จรก็เรือนปุตตะนะครับปุตตะก็ยังดีนะครับเป็นมหาอุดนะก็ถือว่าโชคดีมากนะครับ นะก็ถือว่า ทำให้เจ้าชะตาโชคดีมีความสุขสมหวังบางคนจะได้งานใหม่ก็ได้เพราะเป็นดาวเจริญกัมมะโปรเจกต์ใหม่หรือลูกหลานบริวารเป็นคนเก่งเข้ามาช่วยเหลือให้การงานให้ประสบความสำเร็จนะครับ บางคนอาจจะได้ลูกหรือได้หลานนะ คนที่เพิ่งแต่งงานต้องการมีลูกช่วงนี้ก็มีเกณฑ์จะได้ลูกที่เก่งมากนะครับช่วงที่ดาวพฤหัสเป็นมหาอุดนะครับ ในเรือนปุตตะลูกจะเป็นคนเก่งคนฉลาดหัวดีนะครับ โอเค หลัง 23 ธันวาคมดาวพฤหัสภาคองศาเดินถอยหลังเข้าเรือนพันธุก็ยังดีอยู่นะครับยังได้ปฐมเกณฑ์เรือนกัมมะนะครับถึงแม้จะเป็นประเกษตรก็ไม่ได้เสียหายมากนักเนื่องจากความได้ปฐมเกณฑ์นะครับและดาวพฤหัสเป็นดาวสุภเคราะห์นะครับก็ยังให้คุณอยู่นะครับ มาดู ดาว ราหูนะครับเดิมทับลัคนาช่วงที่ผ่านมาบางคนอาจจะเจ็บป่วยนะครับปีครึ่งที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ตอนนี้ดาวราหูเข้าวินาศแล้วทำให้สุขภาพอาจจะดีขึ้นนะครับ วินาศหรือโดดเด่นด้านต่างประเทศก็ได้นะครับเพราะราหูเข้าวินาศเนี่ยนะครับถ้าทำธุรกิจติดต่อกับต่างชาติก็ดีนะครับ หรือมี ผู้มีอิทธิพลมีอำนาจหนุนหลังแบบลับๆก็ได้นะครับ แต่อย่าไปเกี่ยวข้องกับธุรกิจสีเทานะครับราหูเนี่ยนะ ก็เกี่ยวกับทำให้เราอยากรวยทางลัดก็ได้นะครับ มีเจ้าพ่อมีมาเฟีย backup อยู่ข้างหลังเนี่ยนะครับก็ต้องระมัดระวังเหมือนกันนะครับ ส่วนดาวเสาร์ เดิมอยู่วินาศนะครับลาภะวินาศนะดาวเสาร์เป็นดาวเจ้าเรือนลาภะทับลัคนาถ้าแปลแบบกำปั้นทุบดินตรงๆก็คือลาภทับตัวโชคลาภทับตัวนะครับก้อนใหญ่ด้วยเนื่องจากดาวเสาร์เป็นดาวใหญ่นะครับ ยิ่งดาวเสาร์เดิมของใครเป็นเกษตรนะ มหาอุดมหาจักรราชาโชคจรมาเป็นสีโชคดีมากนะครับมีโอกาสได้ทรัพย์สินเงินทองได้อสังหาริมทรัพย์นะได้ทรัพย์สินใหญ่ๆเข้ามานะครับ แต่ถ้าดาวเสาร์เดิมอยู่อริมรณะวินาศจรเป็นกาลีก็ระวังเรื่องสุขภาพให้มากนะครับ ดาวก็เหมือนเหรียญสองด้านนะครับนะจะดีหรือร้ายก็ขึ้นอยู่กับ ดาวเดิมและดาวจรนะครับแล้วก็สภาพแวดล้อมดาวคู่มิตรคู่ธาตุคู่สมพลอะไรพวกนี้นะครับ โอเคเชิญเข้าไปฟังคลิปเก่าๆที่ผมทำดาว ย้ายราศีนะครับทั้งดาวพฤหัสดาวเสาร์ราหูนะครับดาวเดิมดีเป็นยังไงดาวเดิมเสียเป็นยังไงจรมาดีเป็นยังไงจรมาเสียเป็นยังไงจะได้เข้าใจการดูดวงมากขึ้นนะครับจะได้ไม่ผิดพลาดนะครับไม่ใช่ไปฟังแต่หมอดู YouTube อย่างเดียวหรือไม่รู้พื้นดวงที่แท้จริงของตัวเองนะครับ โอเค ช่วง 23 สิงหาถึง 13 กุมภาพันธ์ดาวเสาร์ภาคองศาเดินถอยหลังทับราหูในเรือนวินาศ ดาวคู่มิตรอยู่วินาศก็ระวังถูกเพื่อนแทงข้างหลังก็แล้วกันนะครับหรือได้รับความเดือดร้อนเสียหายจากมิตรสหายนะครับ ภาพรวมของดวงจากดาวใหญ่ก็ประมาณนี้นะครับ มฤตยูอยู่สหัชชะนะก็ระวังเรื่อง จริงๆแล้วเป็นสิ่งที่ดีนะดาวมฤตยูโยกหน้าลัคนาทำให้ติดต่อวิ่งเต้นต่างๆประสบความสำเร็จดีนะครับ แต่เนื่องจากมฤตยูเป็นดาวบาปเคราะห์ก็ระวังเรื่องอุบัติเหตุระหว่างการเดินทางนะครับหรือญาติพี่น้องช่วงนี้อาจจะมีใครเจ็บป่วยหรือผ่าตัดก็ได้นะครับ ขึ้นดาวมฤตยูมาทับดาว บาปเคราะห์หรือดาวศุภเคราะห์นะครับ โอเคขอบคุณผู้ฟังทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับฟังฝากช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามพร้อมกดกระดิ่งเตือนนะครับใครสนใจดูดวงก็จัดโปรลดครึ่งราคานะครับแอดไลน์เข้ามาที่ @natastro นะครับรับประกันความแม่นไม่แม่นยินดีคืนค่าดูดวงให้นะครับ สรุปแล้วดวงชาวมีนปี 2568 เป็นช่วงดวงดีเด่นนะครับ ทั้งชีวิตและผลงานที่เด่นที่สุดในรอบ 12 ปีนะครับปีนี้แค่ออเดิร์ฟนะครับปีหน้านี้เต็มๆเลยนะครับหลังพฤษภาปี 69 นะครับถึง 70 เนี่ยสุดยอดมากนะครับดาวตนุรักษ์เป็นมหาอุดดาวกัมมะมหาอุดนะครับ จะยอดเยี่ยมที่สุดในรอบ 12 ปีนะครับ ไปดูเรื่องการงานนะครับ ดาวพฤหัสดาวการงานสัมพันธ์ดีกับลัคนาราศีมีนนะครับช่วยการงานเจริญก้าวหน้ามีผู้หลักผู้ใหญ่ หรือ ลูกหลานบริวารลูกน้องช่วยเหลือสนับสนุนธุรกิจการงานให้สำเร็จสมหวังได้งานใหญ่ได้ตำแหน่งใหญ่นะครับ ดวงได้อัมพุเกณฑ์และอัมพุอุดมเกณฑ์และยังได้ดวงปทุมเกณฑ์จากดาวพฤหัส4ทรงศักดิ์แช่มช้อยนะครับ งานดีขึ้นแน่นอนรับประกันนะครับพอดาวพฤหัสดาวการงานให้คุณ 90-100% เต็มนะครับ แต่ก็งานที่มีปัญหาบ้างในช่วงที่ผ่านมาช่วงต้นปีปลายปีที่แล้วถึงต้นปีเนี่ยนะครับก็ชาวมีนบางคนก็บ่นเหมือนกันว่างานยังไม่ค่อยดีนะครับ ในช่วงนั้นนะครับช่วง ดาวการงานพักองศานะครับ3ตุลา67ถึง13กุมภาพันธ์68นะครับก็ทำให้ชาวมีนบางคนนะ คนที่มาดูดวงกับผมก็บ่นเหมือนกันว่างานยังไม่ดีนะครับแต่หลัง13กุมภาพันธ์ไปแล้วการงานมีปัญหามีดีขึ้นนะครับ ช่วงที่ดาวพักองศาเนี่ยนะครับก็ให้การงานมีปัญหาล่าช้านะ แต่ก็ผ่านไปได้นะครับหลัง13กุมภาพันธ์ไปแล้ว งานจะดีขึ้นนะครับ ก็ลองทบทวนคิดดูย้อนหลังนะครับตรงไม่ตรงยังไงก็คอมเมนต์กันเข้ามานะครับ และการงานจะดีที่สุดช่วงที่ดาวกัมมะเป็นมหาอุดจรเข้าเรือนปุตตะนะครับ2ตุลาคมถึง23ธันวาคม2568นะครับลุยให้เต็มที่นะครับ ไปดูเรื่องการเงินนะครับดาวอังคารดาวการเงิน สัมพันธ์ดีกับลัคนาตั้งแต่วันที่ 19 ตุลาคม 67 ปลายปีที่แล้วถึงวันที่ 5 มิถุนายน 2568 นะครับก็ถือว่าการเงินค่อนข้างจะดีทีเดียวนะครับ ดาวอังคารดาวการเงิน เป็น 4 และเป็น 5 กับลัคนาได้อมพุเกณฑ์อมพุอุดมเกณฑ์ดวงเศรษฐีนะครับ และดาวพฤหัสได้ปทุมเกณฑ์กับอมพุเกณฑ์อมพุอุดมเกณฑ์อีกนะครับโอ้โหเป็นจังหวะที่ดีมากเรื่องการเงินนะครับ ตั้งแต่ 13 กุมภาพันธ์ 2568 เป็นต้นไปนะครับดาวพฤหัสจรมา ได้อมพุเกณฑ์อมพุอุดมเกณฑ์นะครับ ช่วยฐานะการเงินของชาวมีนมีความมั่นคงมากยิ่งขึ้นนะครับมีเงินหมุนเวียนดีนะครับ มีสภาพคล่องทางการเงินสูงขึ้นนะครับแต่หลังวันที่10แต่ช่วง 19 พฤศจิกายน 2567 ถึง 13 มีนาคม 2568 นะครับ ดาวอังคารดาวการเงินพักองศาและดาวอังคารโคจรถอยหลังเนี่ยนะครับ อาจจะมีเหตุให้การเงินของชาวมีนมีปัญหาติดขัดล่าช้าเงินไม่ได้ตามกำหนดสัญญาหรือได้น้อยกว่าที่ตกลงกันเอาไว้นะครับ บางคนได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับ หลัง 13 มีนาคม 2568 เป็นต้นมาแล้วการเงินจะดีขึ้นแน่นอนนะครับดวงยังได้อุดมเกณฑ์ จากดาวการเงินอีกในช่วง 27 กรกฎาคมถึง 11 กันยายน 2568 นะครับดาวอังคาร เล็งลัคนานะครับได้มาตรฐานเป็นดาวมหาจักรฟักตัวขึ้นเป็นใหญ่นะครับ จะได้เงินก้อนใหญ่จากคู่ครองคู่ค้าหรือหุ้นส่วนนะครับแต่ก็ระวัง ขัดแย้งเรื่องผลประโยชน์ไม่ลงตัวนะครับ 26 ตุลาคม ดาวการเงินเป็นเกษตรนะครับและจรเข้าเรือนสุภะสัมพันธ์ดีกับลัคนาและจรเข้าเรือนการงานนะครับนะหลัง 26 ตุลาคมการงานดีตลอดจนถึงสิ้นปีเลยทีเดียวนะครับนะการงานจะมั่นคงมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ช่วยชาวมีนมีโชคดีมีเงินไปพัฒนาตัวเองและพัฒนาขยับขยายธุรกิจการงานนะครับ การเงินจะมีปัญหาบ้างในช่วงที่ดาวการเงินจรเข้าเรือนอริอริแปลว่าปัญหาอุปสรรคหรือหนี้สินนะครับแปลว่าเป็นช่วงที่หาเงินได้ยากหรือพอมีเงินมาก็ต้องไปใช้หนี้สินเขานะครับคนที่มีหนี้นะครับ หรือไปเจออุปสรรคเจอคู่แข่งนะครับ มีศัตรูคู่แข่ง ทำให้ หาเงินได้ยากขึ้นนะครับ และมีช่วงที่ วันที่ 6 มิถุนายนถึง 27 กรกฎาคมนะครับ และจรเข้ามรณะในช่วง 12 กันยายนถึง 25 ตุลาคม 2568 เข้ามรณะแปลว่ากระดุมพระมรณะแปลว่า รายจ่ายเยอะนะครับนะ การเงินรายจ่ายจะหมดไปกับการรักษาพยาบาลญาติผู้ใหญ่ก็ได้เพราะดาวอังคารหมายถึงสุภะด้วยสุภะแปลว่าญาติผู้ใหญ่ที่เป็นผู้ชายนะครับอาจจะเป็นคุณพ่อคุณตาคุณปู่ก็ได้นะครับ หรือเป็นสามีสำหรับคุณสุภาพสตรีนะก็อาจจะเจ็บป่วยเราต้องจ่ายเงินค่ารักษาพยาบาลจ่ายเงินค่าดูแลนะครับ แต่ก็ไม่ต้องห่วงนะครับโดยภาพรวมทั้งปีแล้วการเงินดีแน่นอนนะครับทั้งปีเลยทีเดียวนะครับทั้งงานทั้งเงินดีมากนะครับ มาดูเรื่องความรักคู่ครองนะครับชาวมีนต้องระวังปัญหาเรื่องความรักนะครับเนื่องจากดาวเสาร์ ทั้งเสาร์ทั้งราหูทับลัคนาในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะครับอาจจะเรื่องความรัก ไม่ค่อยแฮปปี้เท่าไหร่นะครับ ทับลัคนาเล็งเรือนคู่ครองด้วยนะครับแนวโน้มก็ยังมีปัญหาเรื่องหนักใจเกี่ยวกับคู่ครองคนรักอยู่นะครับ ระวังถูกหลอกให้รักถูกทักเป็นมือที่3นะครับบางคนถูกหลอกให้รักเพื่อหลอกหวังเอาเงินนะ อย่างที่เป็นข่าวเกลียวกราวกันเยอะแยะนะครับทั้งหญิงทั้งชายนะครับเจอคนหลอกไปบางคนหมดไปเป็นล้านเป็น10ล้าน20ล้านก็มีนะครับบางคนหมดไปเป็นร้อยล้านนะ หลอกให้รักนะครับ เดี๋ยวนี้พวกมิจฉาชีพมันเยอะมาทุกรูปแบบนะครับต้องระมัดระวังนะครับ ชาวมีนเนี่ยจะเป็น ชาวมีนนี่จะมีการงานและการเงินเด่นมากนะครับ ก็ทำให้คนสนใจเข้ามาคบเพื่อหวังเงิน <laughs> บางคนจะอกหักรักคุดเพราะไปหลงรักคนที่มีเจ้าของนะครับ อย่าเพิ่งไปหลงรักใครมากในช่วงนี้นะครับขอให้รักตัวเองนะ ใครที่มารักเราก็ดูให้ดีนะ จะให้ดีก็พาไปหาพ่อแม่ช่วยดูให้อีกทีพ่อแม่พี่น้องช่วยดูนะครับ ชาวมีนเนี่ยจะเป็นคนที่จิตใจดีขี้สงสารนะครับเพราะฉะนั้นมักจะถูกพวกคนเลวๆเนี่ยเข้ามาหลอกลวงได้ง่ายนะครับ ช่วงความรักดีที่สุดก็คือช่วง 2 ตุลาคมถึง 22 ธันวาคม 2568 นะครับบางคนคนโสดมีโอกาสได้พบรักครั้งแรกนะครับเป็นความรักที่มีความสุขสมหวังมากนะครับ คุณพูดแต่งงานแล้ว มีความสุขนะครับนะคนที่อยากจะได้ลูกได้หลานช่วงนี้ก็มีเกณฑ์จะได้ลูกได้หลานนะครับ ดูเรื่องอุบัติเหตุและสุขภาพชาวมีนเป็นราศีที่ต้องระวังปัญหาสุขภาพนะครับเพราะที่ผ่านมาดาวบาปเคราะห์ทับลัคนาทั้งดาวราหูทับมาปีครึ่งนะครับมาเจอดาวเสาร์ต่ออีก2ปีครึ่งนะครับ แต่ยังดีที่ดาวพฤหัสดาวประจำตัวจรอยู่เรือนที่ดีก็จะช่วยคุ้มโทษคุ้มภัยได้บ้างนะครับ ชาวมีนนะก็ต้องระวังกรณีที่ดาวเสาร์หรือราหูเนี่ยนะครับอยู่อริมรณะวินาศจรเป็นกาลีทับลัคนานะครับก็จะทำให้เกิดปัญหาสุขภาพขึ้นมาได้เหมือนกันโดยเฉพาะผู้ที่สูงวัยนะครับ ถ้าเจ็บไข้ได้ป่วยขึ้นมาก็รีบไปหาหมอรีบไปปรึกษาหมอนะครับ ขอบคุณผู้ฟังทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับฟังนะครับฝากช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามพร้อมกดกระดิ่งเตือนให้ด้วยนะครับใครสนใจดูดวงก็ เพื่อวางแผนชีวิตธุรกิจนะครับดูดวงก็เหมือนแผนที่ชีวิตนี่แหละครับนะ อนาคตจะดีไม่ดีมันโชว์ออกมาในดวงหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้น การดูดวงก็เหมือนรู้เขารู้เรารบ100 ครั้งก็ชนะ100 ครั้งนะครับใครดูดวงเพื่อวางแผนชีวิตธุรกิจป้องกันผิดพลาดนะครับบางคนประหยัดขี้เหนียวไม่ยอม เสียค่าดูดวงหลักร้อยหลักพันแต่ไปโดน เสียหายทางการเงินหมดเป็นแสนเป็นล้านก็มีเยอะแยะนะครับนะ การดูดวงเพื่อวางแผนชีวิตวางแผนการสูญเสียทางการเงินนะครับป้องกันได้นะด้วยการดูดวง ก็ช่วงนี้ลด 50% นะครับรับประกันความแม่นไม่แม่นยินดีคืนค่าดูดวงให้นะครับสุดท้ายนี้ขอให้ผู้ฟังทุกท่านโชคดีมั่งมีสีสุขรวยๆเฮงๆทุกคนครับสวัสดีครับ